มะเหมียว
อะไร
ใกล้จะถึงเวลาแต่งงานแล้วอ่ะ ฉันยังไม่ได้ใส่เวลเลยอ่ะ แกช่วยใส่ให้ฉันหน่อยได้ไหม
เออ
มะเหมียว มะเหมียว
อะไรอีก
เมื่อกี้ฉันเพิ่งทานข้าวอ่ะ ลิปสติกน่าจะหมดแล้วอ่ะ เธอช่วยเติมลิปให้หน่อยได้ไหม
เมย อีกหน่อยก็จะแต่งงานไปอยู่กับพี่แน็กแล้วอะแกพึ่งพาอะไรตัวเองไม่ได้เลยนะ หัดพึ่งพาตัวเองบ้าง ลิปสติกอยู่ตรงหน้าแกนั่นน่ะ ก็แค่ใช้มือคลำๆแล้วเอามาทาเองอะมันยากตรงไหนเนี่ย
แกก็รู้ว่าฉันตาบอดอ่ะ ฉันมองไม่เห็น อีกอย่างแกเป็นเพื่อนของฉัน ช่วยเติมลิปให้หน่อยนะ
หันมาสิ เสร็จ
วันนี้เป็นวันแต่งงานของฉัน ฉันต้องเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในงานเลยใช่ไหม
อืม
มะเหมี่ยว วันนี้เธอแต่งตัวสวยแล้วก็เซ็กซี่มากเลยนะ
แกตาบอด แล้วรู้ได้ไงว่าฉันแต่งตัวแบบไหนอะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กไง ฉันจำได้นะ ว่าเธอเคยพูดกับฉันว่าเธอจะใส่ชุดสีชมพูมางานแต่งของฉัน วันนี้เธอใส่ชุดสีชมพูมาใช่ไหม
อืม
เสียงใครอ่ะ
เสียงแน็กเองครับ
ไหนคะ คุณไม่รู้หรือไง เขาไม่ให้เจ้าบ่าวเข้ามาเจอเจ้าสาวก่อนนะ คุณรู้ไหมคะ ไม่งั้นอ่ะ งานแต่งงานของเราอ่ะจะล่มเอานะคะ คุณรีบออกไปเถอะค่ะ
คือ ผมมาตามคุณนะครับ ผมเห็นคุณแต่งตัวนาน แล้วก็ใกล้จะถึงฤกษ์แต่งงานแล้วด้วยอ่ะ
เมยว่าคุณออกไปรอเมยที่งานดีกว่านะคะ
ครับ
นายคะ คุณไปหรือยังคะ
ผมกำลังจะออกไปนะครับ อ๋อจริงๆแล้วที่ผมมาหาคุณเนี่ย เพราะว่า ผมคิดถึงคุณนะครับ มาจุ๊บหน่อยเร็ว
มาจูบกันต่อหน้าฉันเนี่ย ไม่อายบ้างหรือไง ไปจูบกันในงานดีกว่าไหม ฉันก็ยืนหัวโดอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะ
นายคะ คุณออกไปรอฉันที่งานดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเมยจะรีบแต่งตัวแล้วก็รีบตามออกไปนะคะ
ครับ
มะเหมี่ยว ฉันสวยหรือยังอ่ะ
สวยมากเลยแหละ
เราเข้าไปในงานกันเถอะ
งานแต่งทั้งที ใส่แว่นดำทำไมอ่ะ เดี๋ยวไม่สวยนะ
มันชินน่ะ
โอ๊ย แก ฉันทำแว่นดำแกหล่นแล้วว่ะ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก นี่มะเหมี่ยว แกรู้ไหมว่าแน็กอะชอบพูดถึงแกมากเลยนะ เขาบอกว่า แกเป็นคนสวย เป็นคนน่ารัก แล้วก็ยิ้มเก่งมากๆ ฉันดีใจนะ ที่เพื่อนสนิทของฉัน กับว่าที่สามีของฉันเนี่ย เข้ากันได้ขนาดเนี้ย มะเหมี่ยว แกชอบแน็กหรือเปล่าอ่ะ
อืม จริงๆพี่แน็กก็เป็นคนหล่อนะ นิสัยดีแล้วก็สุภาพด้วยอ่ะ แต่เสียดาย เขามีแกเป็นว่าที่ภรรยาแล้ว ฉันคงชอบพี่แน็กไม่ได้หรอก
อย่างนั้นเหรอ งั้นเราเข้าไปในงานกันเถอะ
อืม เดี๋ยวก็ จะได้เวลาเลิกแล้วอ่ะ ปะ
คุณแน็กครับ คุณแน็กยินดีที่จะรับคุณเมยเป็นภรรยาไหมครับ
ยินดีครับ
และคุณเมยครับ ยินดีที่จะรับคุณแน็กเป็นสามีไหมครับ
ไม่ค่ะ ที่จริงตาของฉันอะ มองเห็นมาตั้งนานแล้ว ไอ้ผู้ชายชั่ว อีเพื่อนเลว พวกแกสองคน แอบเล่นชู้กันอะ ที่จริง ฉันรอเวลานี้มาตั้งนานแล้วแหละ วันที่จะได้แฉพวกแกสองคน ฉันจะบอกให้นะแน็ก ฉันไม่มีวัน ที่จะแต่งงานกับผู้ชายเร็วๆอย่างคุณหรอก
เมย
อีเลว อีแพทย์สยา นี่แกทำแบบนี้กับน้องสาวฉันได้ยังไงอะ
ใช่
เมยฉันว่าแกน่าจะเข้าใจผิดนะฉันน่ะไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย ใช่ไหมคะพี่แน็ก
ใช่ครับเมย เมยก็รู้จักแน็กดีอะแน็กไม่มีวันทำแบบ
หยุด ฉันไม่อยากฟัง คำโกหกของคุณอีกแล้วนะ ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันมองเห็น เมื่อกี้พวกแกสองคนจะทำอะไรกันฮะ จะเอากันในห้องแต่งตัวฉันเหรอ ทำไมชั่วได้ขนาดนี้อะ
เมยตาฝาดไปหรือเปล่าอ่ะ
แน็ก คุณเอาของทุกอย่างที่ฉันซื้อให้คืนมาให้หมดเลยนะ ไม่งั้นฉันจะฟ้องคุณ
เมย เมย
ยังจะหน้าด้านอยู่อีกเหรอออกไป
ออกไปสิ ไอ้จะยืนหน้าด้านอยู่ทำไมอ่ะ
เออไปเลยพวกหน้าไม่อาย
ทั้งสองคนเลยนะออกไป
ออกไปสิใช่
รับไม่ได้ อ่ะ อะไรอ่ะรับไม่ได้แบบเนี้ย น่าขยะแขยงจริงๆเลย
สกปรกออกไป
ไป
พวกคนชั่วออกไป
ไปให้พ้นหน้าไม่อายออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปสิหน้าด้าน
ไปให้พ้น อ่ะ
ไป
เป็นไรนะเมย
Action Project.